มื้อนางคือว่าเอามา
Wow.
รอตลาด3 โมงเช้าเพื่อสิ่งนี้เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มื้อเงินออกเนาะตอนนี้ก็ประมาณ2 โมง เฮาก็ได้มาหาเลาะตลาดได้มาหาซื้อหยัง
ซื้อของกินมาเอ็ดจุ่มกินเนาะ
ได้เงินคือฮูเลยเนาะ
เสียงงามเถอะเนาะ
ทุกคนเนาะอันไปเลาะตลาดเนาะ
เอาปลานั่นก็เราค่ะ
ตอนนี้ ประมาณ3 โมงแล้วตอนนี้ยังพาเดียวบ่ได้รับบ่ได้นอนเอ็ดวี
เงินมันกระดีนอยู่ปุ้งๆอยู่เนาะมันยังออกในกระเป๋านี่เนาะ
ไปเลาะตลาดเนาะไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าเป็นจังได
รถไฟนะ
กันรถไฟเลยบ่แถวเนี้ย เซโซ
เดี๋ยวจะมี เขาแล้วนี่แหละกันไม่โหนะ เฮ้ยย่างแกงนะ
เอาคือแบบก็ไม่ประมาณนั้น เป็นไม้สุด มันเจ๋งสุด เป็นไม้เบิดไม้
น้ำยานางก็ยังมี เอาแบบเลิศลูซีนน่ะเอาแบบนี้หมดละเอาคือลูซีนป่าด้วยนะ ตัวรุ่มน่ะเนอะ ลูกชิ้นเนื้อใช่ไหม ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูใช่หมูก็ได้ เอาน้ำบอกลูกชิ้นก็น้ำบอก อันนี้เดียวบอกเต้าหู้
เอา
มื้อนี้ได้เงินเดือนบ่ซะนี้คือว่า
ไม่มีแล้วเต้าหู้ไทยอย่างนั้นเนาะ
มาจ่ายตังค์เนาะ มีเจ้าของละ
นี่จะของ
ส่วนล้างหน้าเราบอกเอาให้เค็มบอกเราเฮ็ดอะไร
รับไปแล้ว
เอาให้เค็มกัน
ไปให้เข็มนะ
สุเพิ่นกระเทงเด้เนาะอันนี้เจ้าจะได้เฮ็ดเพิ่นเหรอ
เฮดโอริจิ ออริจิแต่ว่าเอิญ
เพิ่นเป็นคนบ่ฮู้ข้อย
เอาหูแล้วเนาะ เซฟเสิร์ฟเนาะ
พี่แจงไม่มาเหรอ เอาผักกาดขาวขายโลเท่าไหร่
ขายโลละ30 บาท เท่าไหร่
โลเท่าไหร่ละวะ
รอตลาด3 โมงเช้าเพื่อสิ่งนี้เนาะ ซื้อมาเฮ็ดจุ่มกินเนาะใส่อันนี้
คนโซเซเงินแบบว่า
ตัวเสียเงินก็
หมูทั้งหมดเลยแจ้มเอ้ย
หมูทั้งเบิร์ดแยม เอาเป็นสามชั้นบ่เป็น
ตอนนี้ได้เครื่องมาที่เรียบร้อยเนาะรอตลาดตอน3 โมงเช้า เพื่อสิ่งนี้เนาะ ตัดไปตอนเฮาอยู่เฮิรนเลยเด้อทุกคนเด้อ จัดไป
เหลืองเป้ยคือก็นั่นแหละ
ไม่ล้างก็ได้ ล้าง
แบบนี้อายคอยแน่
ล้าง
โต๊ะหาก็อ่อน
โอ้ยกระลายใจชิโบ
ไม่ได้หลายเลย
น้อยเดียวทำไม
อะไรเขา
แม่ห้าวแล้วคนถึงเอ้ยทุกคน คือเจอกันเธอซื้อแล้วซีมากันว่าทั่วบอยด่าอะไรกันนี่ ตกเจอเด้อเจียวซื้อของ โคตรเก่งเลยว่ะ
ซื้อโฮเทลแล้วนะ
โอ
หนู้จะซื้อหลายว่า
ไปซื้ออะไร
คือว่าจะซื้ออันนี้สองอันแล้วคือทานมื้อหน้าคือว่าเอาซื้อมาสเด
แป๊บซี่ซี่สุดท้าย
ค่ะได้ทุกที่โอ้
เอามากันพอแล้ว
มีบ่บน
เนื้อห้องน้ำ
มีเนื้อห้องน้ำเถอะ มีแต่คู่บาบาอยู่ซักเครื่องนะ แต่เพื่อจะมีนางตกดิน แต่ฉันมันน้อยแค่นี้เถอะ หลายเถอะนะอีเมลนะ พัก
นัว
นี่ก็คือซีนเนาะเอาซื้อมาโลนึงมื้อนี้ซีนหมูขอซอยละเอียด ก็ต้องเป็นห่วงเนาะวิถีชีวิตแบบผสมผสานบ้านนอกแน่อยู่ในเมืองแน่ ฝากไอ้น้องติดตามหน่อยเด้อ
เฮาเอ็ดเบิร์ดสิพักนี่จากการกินเบิร์ด เฮาเยอะสิแห้งสิชื่อนะเฮา
ซีนหมู สดเนาะคนเนาะ
พอแล้วเนาะกระล่ำเนื้อเว้นเสือบอก
เห็ดเข็มเห็ดเข็ม
สบายพี่เฮาต้องจะตามมาได้
คือโดเว้นเสือ
พอแล้วอันนี้อิดก็ได้เบิ่งเถอะ
เอาเว้นนั่นนะเบิร์ เอาเดี๋ยวเอามาจะแก้มกับชีออนมาเจอ
วันนี้มีซีนหมูแล้วก็ ร้อน เห็ดเข็ม
นางเอกของเฮาเนาะ
นางเอกความคือเห็ดเข็มเนาะแล้วก็ มีเต้าหู้2 อัน ก็มีลูกชิ้นดงลูกชิ้นหมูเนาะ
ไม่น้ำตัวน่ะ
น้ำอย่าล้างคะ
อันนี้
กระจกอะไร เอาเมื่อเนาะ
โต๊ะเอเถอะ
เป๊ปซี่
กันอุตส่าห์จะนอนรีเลงเราอยู่ขนาด
มีอันบอกไอเจียว่าตัวเลือกคนละน้ำกันได้
ตอนนี้ เวลาประมาณ3 โมงหรือกำลัง4 โมงเลยพวกเรา ซึ่งพวกเราก็ยังไม่ได้นอนอยู่เบื้องขอบตาจะมันจะเป็นมาแล้ว นี่ก็ขอเบิ่งเอวีเนาะอันนี้ก็คือเมียของข้าพเจ้าเด้อ
ยิ้มโชว์ตัวยิ้มได้ไหมหน่อยนึง
นี่แน่นี่ใช่กองเด้อ
วัน
อันนี้ก็คือหมู่ของก้อยเนาะอันนี้คือหมู่คนที่กินหลายที่สุดไปสายกับแม่นเพื่อนนี่แหละกินหลายกว่าหมู่เลย
นี่มันบ่โตนะ
แล้วก็อันนั้นเนาะคือคนที่ดุที่สุดในแก๊งเนาะ แบบเฮ็ดภาษาเพิ่นก็เฮ็ดทุกอย่างทุกแนว
เห็นบ่ เห็นบ่ มาเอาโบกอะไรเอานี่
กันจะได้บ้งที่ไว้อยู่
เออบุ้งมันใส่กระเป๋า
สิ่งที่เราคอยเนาะมันนี้ก็คือได้มาฮอดอีกแล้วมื้อนี้ก็กินจุ่มไปแล้วเด้อ
ตัวนี้มีจอกมันเหรอ
นาบ้งเบอร์ที่มาเอานะนี่
เอาพักได้เลย
ตักแล้วทุกคนเนาะตอนนี้ก็ได้ทุกแล้วเด้อ
ความงอเลย
เริ่มกินได้บ้านนอกแล้วเนาะชีวิต
ยันตัวกินตัวจะเก่งนะ
เดี๋ยวแบบอันนี้
เอากดเซอร์นะแม่นี่ไม่เซอร์บอก
กินนี้ก่อนพอนี้
เราคนจะบอกแบบ
ไม่เอามาน้ำเจียว ไม่เฮินตกอ่ะล้างแล้วบ่นี่
ล้างแล้วนะ
ป่าเนาะ
กินนี่ก็กินฮอดตรงนี้เนาะตรงนี้กินเจียวกับมือเนาะ
ไม่ตักนี่ไม่
ตอนนี้เวลา3 โมงเช้า4 โมงเนาะคือให้มันกิน จุ่มอยู่เนาะ ตอนเลิกเวก2 โมง มาพอเสื้อให้ตัวกัน
มาเด้อมาเด้อ
มีแต่มาเด้อมาเด้อทุกคนนะ
ให้เงินมึงบอกเลย
ถ้ามีแต่มาเด้อกับเป็นเรื่องเนาะบอยอ
หัวเราะ
คนที่แบบ คน มาหามาเจอเดียวไม่รู้จัก
ทุกคนเชื่อเรื่อง อะไรนะ
ผมคิด
ผมเลยคิดบอก
แม่บอก
บ่
ไปเขาเริ่มเลยแล้วนี่
ถ้าเรือหมูป่าแบบ นั่นก็คือต้องหูอยู่นาน งานนั้นคนเยอะ
เอาก็กินเป๊ปซี่เสียไป ไปกระตุกแล้ว
ปั่นตุกนี้
ไปกระตุกมาแล้ว
น่า
ดูค่ะต้มงาม กินทอนนี้ก็ยังอิ่มแล้วค่ะ
อืม
เฮ็ดเข็มอยู่กับทาตู้เราเว้นเพิ่มอื่น
ว่าอยู่แล้ว มาตัวมา เอาน้ำละ ไปเอาได้ไหม
แกงสามารถมากเลย
อืม อืม
น้ำท่วมก็แห้งนะ
งานก็จะไปจีบเรียกจีบหนึ่ง
มีแต่บริกีแล้ว
เลย เลย
ตื่นมาหมดแล้ว
คือไหนจีกี้
มันเห็นนะมั้ง
แล้วเพิ่นมาก็ได้ชื่อ
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
โอ้ยไม่นี่กะ
ปิ๊กปิ๊กดังมาในเมืองไทย
ก็ล่ำบอก
แม่
กินรสโตนะไม่เอ้ย
ไม่กินไม่
ดีอ่อนป่ะ
พ่อมันยกมือเธอกระโดดเลยนะ
ไอ้เข็มซุปเรากินแล้ว
ถูกแล้ว
โอ้ยเกี่ยวยังทุกเตือนก้าวกินซีเนาะ
โอ้ยเต้กูมองมากินเลยกันกินตูนกินได้แต่กินไม่ได้แต่หมดเลยละมันไม่ขึ้น ถ้าเราคิดของเราน้อยนึงก็ได้
อืม
พอแล้วจ้ะ อืม มันอะไรเขาบอก ลูกหมากินไปหมด
ซีนก็ยังไม่สุกเลยกินได้
จริงจริงแต่ยังไม่ถูกบอก
เอาละ
เขาต้องยังบูดไม่บูดเลยบอกเพิ่ม
ขนาดคือ
กินมาฮอนนี้ก็อิ่มแล้วเนาะ ขอตัวไปอาบน้ำอาบน้ำก่อนเด้อ
มื้อเช้าเขาตื่นเขาจึงไปเวทเลย
บ๊ายบาย ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์
อีกชั่วโมง
กดติดตามก็พอเนาะ กดไลค์ก็พอ
อีกชั่วโมงที่ต้องมือนี่
บ๊ายบาย
โหพุงจีแล้ว
จะ